สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาทำความสะอาดสวนนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่เฮาปลูกไว้ในข้างเฮือนนี่แหละ ต้นไม้นี่มันก็ถึงยามหนาวมันก็สิเป็นแบบนี้นะคะ มันก็สิคือกันกับต้นไม้ตาย แต่ที่จริงมันบ่ได้ตายนะคะ คือต้นไม้ทุกต้นที่เป็นต้นไม้อันนี้ใบมันก็สิร่วงไปหมดแบบนี้แหละ พอมันร่วงลงมาทั้งหมด มันก็สิอยู่ในขี้ดิน มันก็สิถมต้นหญ้าเฮานะคะ หญ้าที่เฮาปลูก คันเฮาปะไว้ เฮาบ่ทำความสะอาด หญ้ามันก็สิตายนะคะ เฮาก็ต้องมากวาดนะคะ มากวาดเอาใบไม้นี้ออกจากหญ้าเฮานะคะ เฮาสิเห็นว่าหญ้าบางบ่อนก็สิเป็นสีเหลือง เพราะว่านี่ค่ะ เพราะว่าใบไม้มันถมหนาละ มันถมหนาหลาย พอมันถมหนาแล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันตาย เมื่อเฮากวาดได้เป็นกองเป็นกองแล้ว เฮาก็สิเอามาใส่ถุง อันนี้เขาเอิ้นถุงขยะ เฮาก็มาใส่ถุงไว้ ใส่ถุงแล้ว แล้วเฮาก็มัดปากให้มันดีๆ นะคะ แล้วเฮาก็สิเอาไปใส่รถนะคะ รถนี่มันเป็นรถคันน้อย ใส่ได้เทื่อละสี่ถุงเอาไป แล้วเฮาก็สิเอาไปบ่อนที่เฮาเอาไป ที่เขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ ไปฮอดบ่อนที่ถิ่มอันใบไม้นี่ เพราะว่าปุ๋ยหมักนี่เฮาไปเฮ็ดแล้ว เขาเจ้ามีเจ้าหน้าที่เขาเจ้าเฮ็ด เป็นของซิตี้นั่นแหละ เป็นของเมืองเขาเจ้านี่แหละ เวลาเฮ็ดแล้ว แล้วยามฮ้อน คันแม่นไผอยากได้ก็ไปเอาฟรีนะคะ เฮาไปถิ่มไว้แล้ว ถึงยามนั้นคันเฮาอยากเอามาใส่ผักใส่หญ้า เฮาก็ไปเอาได้ บ่ได้เสียเงินค่ะ นี่ค่ะ กำลังหาบ่อนว่ามาฮอดแล้ว แต่ว่ายังบ่เจอว่ามันอยู่หว่างใด เฮาก็ไปหาบ่อนถิ่ม นี่ค่ะ มาฮอดแล้ว อันที่กองนี่เป็นกองใบไม้ทั้งหมดนะคะ กองสูงใหญ่เป็นภูเขาเหล่ากาแล้วค่ะ กองบ่แม่นว่ากองสั้นส่ำนี้ได้ ยาวเป็นยาวหลายเมตรนะคะ แล้วเฮาก็สิเอามาเอาออก เอาใบไม้ออก เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ถิ่มพลาสติกนำ เขาเจ้าเอาแต่ใบไม้นะคะ มื้อนั้นก็เที่ยวอยู่สามรอบนะคะ รอบละสี่กระสอบนี่แหละค่ะ สี่ถุงใหญ่ๆ นี่แหละนะ เมื่อเฮาเอาใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว เอาออกใบไม้ใบตอกออกแล้วหมดแล้วนะ เฮาก็สิ ค่ะ ก็สิลบคืนมาแล้วบัดนี้ค่ะ ก็พากันขับรถออกแล้วตอนนี้ เบิ่งอากาศก็บ่ค่อยดีทางพุ้นค่ะ มันมีหมอกมีควันหลาย นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังออกมานะคะ โอเคค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ